ขอความเมตตาอธิบายคำว่าอารมณ์ของความรู้สึก อีกครั้งค่ะ โยมอาจเข้าใจไม่ถูกต้อง กล่าวคือ ความรู้สึก คือผู้รู้ หรือสิ่งที่เรารู้สึก คะ จึงไม่เข้าใจว่าอารมณ์ของความรู้สึก แตกต่างจากความรู้สึกอย่างไร ก็คือใจทำทำหน้าที่รับรู้นะ รู้อะไรอ่ะ ใจเราอยู่เฉยๆเนี่ยนะเรานั่งสบายๆแล้วใจก็คิดถึงบ้านเงี้ย ไอ้ตัวคิดถึงบ้านเขาเรียกว่าความรู้สึก ส่วนบ้าน ที่คิดถึงเนี่ยเขาเรียกว่าอารมณ์ของความรู้สึก เราลองนึกถึงอะไรสักอย่างหนึ่งนะตอนเนี้ย นึกถึงอะไรก็ได้นะ นึกถึงที่ทำงาน แล้วไปเห็นอะไรบ้างเห็นโต๊ะเห็นเก้าอี้หรือเห็นบุคคลเนี่ย ไอ้ตัวนึกถึงเนี่ยเขาเรียกว่าผู้รู้ไอ้โต๊ะเก้าอี้ที่เราเห็นที่เรานึกถึงเนี่ยเป็นตัวถูกรู้เป็นอารมณ์ของความรู้สึกเนี่ย เรา คิดถึงใครสักคนหนึ่งที่อยู่บ้านของเราเนี่ย ไอ้ตัวคิดถึงเนี่ยเป็นตัวความรู้สึก แล้วคนคนนั้นที่เราคิดถึงเนี่ย เป็นอารมณ์ของความรู้สึกเนี่ย ก็คือจิตคิดถึงอะไรสิ่งนั้นเป็นตัวอารมณ์นะ ตัวจิตที่คิดถึงนั้นน่ะเป็นตัวผู้รู้ สิ่งที่จิตคิดถึงเป็นตัวถูกรู้เนี่ยนะ ตัวรู้กับตัวถูกรู้ เป็นอย่างนี้นะ เรานั่งอยู่เอาใกล้ๆตัวเราเนี่ยอ่ะ ใกล้ๆตัวเราเนี่ยลองมองไปบนร่างกายเดี๋ยวนี้ สังเกตบนร่างกายเนี่ย มีไหม เย็นเย็นร้อนร้อน กระทบบูบวาบบนร่างกายเนี่ยมีบ้างไหมเนี่ย ไอ้ตัวเย็นเย็นร้อนร้อนน่ะเป็นตัวถูกรู้ส่วนความรู้สึกว่าเย็นว่าร้อนเป็นตัวความรู้สึกเนี่ย นี่คือตัวรู้กับตัวถูกรู้ โยนิโส จะ ละลึกรู้ สองสิ่งขณะก้าวไป แล้วรู้เย็นร้อนอ่อนแข็ง ผู้รู้เย็นร้อนอ่อนแข็ง เป็นจิตตานุปัสสนา เย็นร้อนอ่อนแข็งเป็นธรรมานุปัสสนา คือ ขณะ ที่เราก้าวไปหนึ่งก้าวเนี่ยนะ ก้าวเท้าไปหนึ่งก้าวนะ ก้าวเท้าไปหนึ่งก้าวเนี่ย ระยะเวลาการก้าวหนึ่งก้าวเนี่ย มีเวลานานพอสมควรนะ มันมีขบวนการอะไรบ้างอะขบวนการเท้าเหวี่ยงไปนะ เท้าเหวี่ยงไปจากเริ่มเหวี่ยงจนสุดการเหวี่ยง นั่นคือก้าวหนึ่งก้าว เห็นเท้าก้าวไปหนึ่งก้าว นั้นเป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน โยนิโสใส่ใจการก้าวเท้าเห็นเท้าก้าวไปหนึ่งก้าวน่ะ เป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ขณะเท้าก้าวไปหนึ่งก้าวเนี่ย มันยังมีความรู้สึกอื่นๆอีกในขณะนั้น รู้สึกเย็นที่เท้ารู้สึกร้อนที่เท้าเนี่ย รู้สึกเย็นที่เท้าก้าวไป รู้สึกร้อนในขณะเท้าก้าวไป รู้สึกหย่อนรู้สึกตึงในขณะก้าวเท้าเนี่ย ไอ้ความรู้สึกเย็นรู้สึกร้อนรู้สึกอ่อนรู้สึกหย่อนรู้สึกตึงเนี่ยเป็นตัวจิตคือกายวิญญาณจิต ส่วนความเย็นความร้อนความหย่อนความตึง ที่เรารู้สึกน่ะเป็นตัวโผฏฐัพพารมณ์เนี่ย ท่านนับเป็นตัวธรรมานุปัสสนานะ อาการของเท้าที่ก้าวไปเป็นกายานุปัสสนา ความรู้สึกเย็นร้อน เป็นจิตตานุปัสสนาความเย็นความร้อนที่ ใจเข้าไปรู้สึก เป็น โผฏฐัพพารมณ์เป็นธรรมานุปัสสนา มันยังมีก้าวสบายไม่สบายอีกด้วยนะถ้ามองดีๆถ้าก้าวสบายไม่สบายตัวเนี้ยรู้สึกสบายรู้สึกไม่สบายเป็นเวทนานุปัสสนา รู้เย็นรู้ร้อนรู้อ่อนรู้แข็งรู้หย่อนรู้ตึงตัวความรู้สึกนั้นเป็นกายานุปัสสนานะขออภัยเป็นจิตตานุปัสสนา ส่วนความเย็นความร้อนที่มากระทบให้รู้สึก นับสงเคราะห์เป็นธรรมานุปัสสนา แล้ว ความเบาสบายที่เป็นเวทนา คือเวทนานุปัสสนา มีผู้รู้เบาสบาย เช่น กันไหมคะ ก็ รู้เนี่ยรู้อะไรอ่ะ รู้เบาอ่ะอะไรเบา ตอนนี้เรากำลังอยู่ในขบวนการของเท้าก้าวไปนะตอนนี้ ไม่ใช่ขบวนการอื่น ขบวนการก้าวเท้าเนี่ยเหวี่ยงเท้ารู้สึกเบาสบาย รู้สึกเท้าที่เหวี่ยงไปรู้สึกการเหวี่ยงเท้าว่าเหวี่ยงเบาสบายเนี่ย มันอยู่ในขบวนการ เหวี่ยงเท้าเนี่ย งั้นไอ้ความรู้สึกตัวนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็คือเป็นการรู้ขบวนการเหวี่ยงเหวี่ยงเท้าอ่ะ เมื่อรู้ตรงนั้น ทำไมจะต้องไปมีตัวรู้ตัวอื่นอีกอ่ะ ก็รู้เท่านั้นก็พอแล้วเนี่ยนะ ก็ความรู้สึกเบารู้สึกสบายเนี่ยนะ รู้สึกเบารู้สึกสบายของเท้านะเออ ที่เหวี่ยงไปเนี่ย นั้นน่ะเป็นเวทนานุปัสสนา เรียบร้อยแล้วนะ มีผู้รู้เบา ก็ เบาเนี่ยมันเป็นอาการเบาของเท้าไงก็ผู้รู้เบาตัวนั้นเนี่ยเรียกว่าเวทนาเนี่ย มันไม่มีตัวอื่นไอ้ตัวรู้ว่าเบาอ่ะนะตัวรู้ว่าสบายเนี่ยนะ รู้เบารู้สบายเนี่ย นั่นแหละเป็นตัวเวทนาแล้วนะนี่คือเวทนาไม่จำเป็นต้องไปคิดมากนะไม่ต้องไปแยกแยะอะไรให้มันมากอ่ะ ผู้ปฏิบัติก็คิดมากเกินไปอ่ะนะ แยกแยะมากเกินไปจน เข้าใจไม่ได้นะ เอาที่เราเข้าใจได้ก็เพียงพอ ไม่ต้องไปมีผู้รู้เบารู้ก็ รู้ว่าเบารู้ว่าสบายมันตัวเดียวกันอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ต้องไปมีอีกแล้วนะ มันชัดเจนของมันอยู่แล้ว จำเป็นหรือไม่ในการก้าวเดินแต่ละก้าวของการเดินจงกรม ต้องรู้สึกถึงกายเวทนา จิตธรรมครบ สี่ประการ สติปัฏฐานสี่บางครั้งรู้สึกแต่อาการเคลื่อนสบาย แต่ไม่รู้สึก การกระทบพื้นความรู้สึก ของเท้าที่กระทบในแต่ละก้าวแต่ละก้าว ไปดูในสติปัฏฐานไปดูใน อานาปานสติท่านแสดงไว้อย่างนี้ ท่านแสดงว่าอานาปานสติเนี่ยเมื่อบุคคลเจริญให้มากแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก ก็ ผลมากอานิสงส์มากเป็นอย่างไรอ่ะ อานาปานสติเมื่อบุคคลเจริญให้มากแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้เกิดขึ้นครบบริบูรณ์ ท่านใช้คำว่าสติปัฏฐานสี่เกิดขึ้นครบบริบูรณ์ ไอ้ครบบริบูรณ์เนี่ยมันเป็นอย่างไรหายใจเข้าคราวเดียวสติปัฏฐานสี่เกิดขึ้นได้ ครบสี่ประการ ช่วงระยะหายใจเข้าคราวหนึ่งอ่ะ เป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควร ลมหายใจเข้าเราสามารถยังรู้ได้ ยังรู้สึกถึงลมหายใจเข้าเป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน มีความรู้สึกสบายหรือไม่สบายจากการหายใจเข้ามีอยู่ ในขณะหายใจเข้านั้นด้วยนั้นเป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน มีความรู้สึกเย็นบ้างร้อนบ้าง กระทบ นั้นเป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ความเย็นความร้อนที่มากระทบเป็นโผฏฐัพพารมณ์เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นี่คือสติปัฏฐานเกิดขึ้นครบบริบูรณ์ ผู้ เจริญวิปัสสนาเนี่ยวิปัสสนาญาณจะเกิดต้องเห็นตรงนี้นะ หมายถึง เห็นทั้งรูปเห็นทั้งนาม ถ้าเห็นทั้งรูปเห็นทั้งนามเนี่ย นี่คือสติปัฏฐานเกิดขึ้นครบบริบูรณ์ แล้วก็ถ้าสติปัฏฐานไม่เกิดขึ้นครบบริบูรณ์เนี่ย ในการที่จะกระทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้เกิดก็ไม่เกิด โพชฌงค์ทั้งเจ็ดประการจะเกิดขึ้น ต้องทำสติปัฏฐานให้เกิดขึ้นครบบริบูรณ์ คราวนี้ก็ข้อต่อไปก็แล้วกันนะยังไม่เห็น ตัวผู้รู้ แต่เห็นตัว ที่ถูกรู้ ขณะเกิดดับ พอ ดับจะรู้สึกโล่งเบา ก็ยังไม่เห็นก็คือยังไม่เห็นนะ เรา ใส่ใจในลักษณะนี้ไปก่อนนะ พอกำลังของสติดีพอต่อไปมันก็เห็นของมันเองนะ ปกติ จะ ไม่มี รูปว่าง ไม่มีรูปว่างเปล่า เวลาหลับตา รูปโปร่งใส ขณะนั่งสมาธิ ฟังธรรม พระอาจารย์มานพ เหมือน จะสลึมสลือ ก็ จะเห็นหน้า ตัวเอง อยู่นอกตัว ที่นั่งอยู่ ชัดมาก ตกใจก็ลืมตาขึ้น เป็นนิมิตหรือเปล่า ก็ มันเกิด อาการสลึมสลือเนี่ยนะมึนๆงงๆเนี่ยนะ คือมันไม่ชัดเจนเนี่ยนะไม่ชัดเจน อาการของสมาธิก็เป็นอาการอย่างเดียวกันมันไม่ชัดเจนในอารมณ์นะ แล้วก็ มัน ไม่ได้อยู่ตรงสถานที่ที่มันอยู่เนี่ย ถ้ามันอยู่ตรงที่สถานที่ที่มันอยู่จึงจะเป็นของจริงนะ แต่มันไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่มันอยู่มันอยู่นอกตัวเราเนี่ยนะ อันนี้ไม่ใช่ของจริงนะ อาจจะเป็นนิมิตปรากฏก็ได้นะแต่ก็ยังไม่ใช่นิมิตแท้ๆนะ